สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับ ใครอยากจะดูพระเป็น ใครอยากจะดู เหรียญ เนื้อผงพระเครื่องนะครับ ใครอยากซื้อขายพระเครื่องเป็นนะครับ กดติดตามไว้นะครับ ช่องเป้ยางโทนก็เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่อง พระเกจิเหรียญยอดนิยมยอดนิยมนะครับ ดูตำหนิเก๊แท้แล้วก็ราคา ตลาดนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูว่าเขาดูกันตรงไหนนะครับ วันนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ องค์นี้เขาเรียกว่ารุ่นปลดหนี้นะครับ ปลดหนี้เนี่ย ต้องกล่าวก่อนว่า เป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่หลิวเป็นอันดับต้นๆนะครับ ของเหรียญ ที่ไปที่ไหนในประเทศไทยก็ต้องมีคนรู้จักนะครับ ในวงการพระเครื่องนะครับ ปลดหนี้ เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงเนี่ย เขาจะตอกโค้ดอยู่ด้านซ้ายด้านล่างนะครับ ซ้ายล่างนะครับ โค้ดเนี่ยเขาจะมี สามอย่างนะครับ อย่างแรกแบบนี้คือโค้ดยาว แบบที่สองโค้ดสั้น และแบบที่สามโค้ดทองคำนะครับ เนื้อทองแดงจะตอกตรงนี้ การดูเก๊แท้ผมบอกเลยว่าดูไม่ยากนะครับ ใครดูจบนะครับ ผมรับรองว่าดูเป็นแน่นอน นะครับ รุ่นนี้ทันหลวงปู่หลิวแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกวัดไร่แตงทองปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นรูปสังกัจจายนะครับ เป็นรูปเต่าด้านหลังก็มียันนะครับ มีเขียนว่ารุ่นปลดหนี้ชัดเจนนะครับ เรามาดู ตำหนิเก๊แท้กันก่อนว่าเขาดูกันตรงไหนนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะให้ดูที่โค้ดก่อน โค้ดเนี่ยจะเป็นโค้ดตอกนะครับ ใช้มือตอก ดูดีๆนะครับ ต้องเป็นโค้ดตอกไม่ใช่โค้ดหล่อในตัวนะครับ นี่ แล้วก็จำใบหน้าสังกระจายแม่นๆนะครับ มือคมนะครับ พื้นเหรียญคมมีกระแสปั๊มวิ่งออกเล็กน้อยนะครับ และตรงนี้นะครับมีรอยเห็นไหมมีรอย เหมือนแตกลงมานะครับ มีเส้นแตกลงมา ที่สำคัญจำโค้ดแม่นๆนะครับ แล้วมาดู ด้านหลังกัน ด้านหลังเหรียญนะครับ เรามาดูที่รูเจาะก่อน รูเจาะเนี่ยมีขนาดเดียวนะครับ จะเจาะไม่ใหญ่มากนะครับกำลังพอดี แล้วตรงนี้นะครับ มี เส้นตรงนี้แตกลงมา ขอบเหรียญมีคล้ายๆรอยตะไบ นะครับ เห็นไหมครับมีคล้ายๆรอยตะไบ มีรอยปิ้น จากการปั๊มเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นวิธีการดูส่วนตัวของผมนะ เหรียญตึงนะครับ ยันคม แล้วดูลักษณะตัวตัดนะครับ นี่ครับ ตัดตัดไม่ขาดนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ มีรอยมีฟันใหญ่ๆนะครับ แล้วตำหนิ ตรงนี้นะครับสำคัญ เขาจะมีเส้นบางๆเลยนะครับไม่รู้ว่าจะโฟกัสเห็นหรือไม่หรือเปล่านะครับกล้องเนี่ย เพราะเป็นเส้นบางมากนะครับผมเนี่ยใช้ประกอบการดูในเลี่ยมนะครับเผื่อเจอเลี่ยมทองหรือว่าเลี่ยมพลาสติกนะครับ พิจารณายากเนี่ย นี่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  เห็นอยู่นะครับแต่ว่าซูมยากมากเห็นตรงเลขเจ็ดไทยไหมครับ ถ้าใครเห็นเนี่ยช่วยคอมเมนต์ทิ้งไว้บ้างนะครับ เห็นไหมครับเจ็ดไทยเนี่ยก็จะมีเส้นบางๆมันบางมากนะครับเส้นนี้บางจนแทบจะมองไม่เห็นต้องพลิกดีๆนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ บางจริงๆนะครับ ตรงเลขเจ็ดตรงเส้นตรงๆนะครับ ใครมีที่บ้านลองไปพลิกดูต้องพลิกแบบสว่างๆนะครับ ใช้กล้องส่องพระดีๆเลยนะครับ ค่อนข้างจะ เห็นยากนะครับเส้นนี้ นี่เป็นเส้นวิธีการดูของผมนะครับ แต่ จุดจ่ายตังของผมนะครับ ดูตรงนั้นได้ที่หนึ่งและอีกที่หนึ่งนะครับ ผมรับประกันเลยว่าดูได้ทุกเนื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองแดงเนื้อนวะ เนื้อเงินเนื้อทองคำก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ต้องมีน่าจะมีนะครับนี่ครับ เห็น รอยแตกตรงส่วนโค้งไหมครับ จะปั๊มแตกนะครับทุกองค์ครับ นี่เห็นไหมครับ ทุกองค์นะครับต้องเป็นรอยปั๊มแตกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดู นี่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 จะเป็นรอยปั๊มแตกนะครับ ทุกองค์นะครับนี่สำคัญนะครับผมบอกเลยว่าเป็นจุดจ่ายตังค์ที่ผมไม่เคยบอก ให้ที่ไหนนะครับเจอในเลี่ยมนะครับ บอกเลยว่าพิจารณาตรงนี้นะครับดูเกแท้ได้ นะครับ นำไปเป็นประกอบอาชีพนะครับ ได้เลย นี่ครับ สำคัญมากนะครับ มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับเหรียญปลดหนี้แหละครับที่ผมเคย ทำเอาไว้แต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยเป็นรูปอันนี้เป็นองค์จริงนะครับก็จะได้เห็นภาพนะครับ และทีนี้มาถึงราคา ราคาตอนนี้นะครับปัจจุบัน ตอนนี้ อยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่นห้า นะครับ สวยๆนะครับ หรือว่า สองหมื่น บวกลบนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ แล้วก็ใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับ ส่งมาทางไลน์ หรือว่าโทรมานะครับ ผมทิ้งไลน์แล้วเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับ ใครอยากจะดูพระเป็นนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะครับ แล้วจะได้เราชมคลิป การดูพระเครื่องใหม่ๆเสมอนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ